ไอ้ของพ่อแม่เขาเหรอแฟนเนี่ยค่ะ
ถึงเวลาอาหารค่ำครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้าน Max Beach Bar นะครับ เป็น Max เนี่ยเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ มีห้องพักนะ แล้วก็มีร้านอาหารริมทะเลริมชายหาดเลยคุณ แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบเนี่ยเขาบอกว่ามีควงกระบองไฟนะครับ เราก็เดี๋ยวมาหาอะไรทานที่นี่กัน แล้วก็ดูควงกระบองไฟไปด้วยครับ
นุ้ยจำไอ้เฟิร์สได้แต่ไอ้เฟิร์สจำไอ้นุ้ยไม่ได้เขา
สวัสดีครับผู้จัดการทั่วไปพี่มุก
ใช่ค่ะ เป็นเป็นคนดูแลลูกค้าโฮสเตสอยู่ในส่วนโรงแรมนี้
คือจริงๆเฟิร์สกับพี่มุกเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้ว
ใช่
หลายปีแล้วตั้งแต่เฟิร์สสมัยเรียน
เนี่ยผู้จัดการ
พี่มุกมีอะไรแนะนำให้กินบ้าง
เอออยากจะบอกว่ากุ้งผัดพริกเกลือเคลผัดฉ่าชอบก็พิซซ่าอร่อยพิซซ่าเราทำเองชีสเยอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อาหารของแนวพื้นบ้านทั้งอาหารไทยยุโรป
อ่ะ อ่าฮะ
อาหารเรามีหลากหลายเป็นเมนูแนะนำ
ถาม ครับอันนี้เมนูแนะนำฮะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมนูแนะนำ
ฮะ
แล้ว
ครับ
แล้วก็ของเราจะมีโปรโมชั่นนะคะ
ฮะ
กินกินเบียร์สี่กินสี่แถมหนึ่ง
อ่า
นะคะ แล้วก็น้ำปั่นจากในดูในเมนูแก้วละเก้าสิบแต่ตอนนี้ทุกอย่างเราขายห้าสิบบาทหมด
อ่า
เพื่อเราเพื่อเราจะอยู่ด้วยกันได้และช่วยด้วยกันได้คนไทยต้องด้วยช่วยกันนะคะ
ครับ อ่าฮะแล้วถามว่ากินไหมไม่ครับวันนี้จะกินพิซซ่ากินพิซซ่าที่ร้านแม็กเนี่ย
เออแล้วก็
สมควรสมควรขึ้นเงินเดือนให้นะคะผู้จัดการ
ไป ไปเข้าเข้าร้านกันดีกว่า
จะให้เดินด้านหน้าแล้วเชิญได้ไหมวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่อาจารย์ได้มาที่ร้านอาหารเราพี่ค่ะ
ดูพูดดูพูดดู <laughs> ไปไหนนั่งไหน
เนี่ย อันนี้ริมหาด
พี่มุกให้ไปนั่งไหน
ด้านนี้เลยจ้า
อาจ้ะนางแนะนำให้ไปนั่งด้านนู้น
จ้า
โอเคขอบคุณครับคุณ <laughs> ขำตัวเองขำว่าดูดิเอาไฟมือถืออ่ะเอาต้องเอาไฟมือถือส่องหน้าตัวเองอ่ะเพราะมันมืดอ่ะ
ฮัลโหลวะ
<laughs> มันมองไม่เห็น
เอาน้ำอะไร
ขอโทษนะทุกคนน้ำเปล่าครับไม่เอาน้ำแข็ง
น้ำ น้ำเปล่าเหมือนกัน
คือคุณสุรีอยากกินเอ่อสปาเกตตี้คาโบนาร่ามากก็สั่งพิซซ่านะครับพิซซ่าฮาวายเอียนไปเพิ่มพริกสดนะครับแล้วก็เอ่อสปาเกตตี้คาโบนาร่าของคุณสุรีนะฮะทุกคนครับเขาปิดไฟแล้วเขากำลังจะควงกระบองไฟนะเนี่ยกูอยากบอกว่าคนควงกระบองไฟหล่อ
ได้โบได้
<laughs> ได้ยินปะคนควงกระบองไฟหล่อ <laughs> ไอ้ยะ
โอ้ยดูน้องเก่งอ่ะ อย่างนี้เขาได้เป็นเงินเดือนปะ
ว้าว โห พี่ว่าพี่เสี่ยวนะมันใกล้พี่มากเลย <laughs> อ่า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 มีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ดเว้ย อ่า
ขอทิปเยอะๆพี่ขอทิปเยอะ
เอออันนี้หน้าหมุนอ่ะอันนี้หน้าหนุกอ่ะฉันไปเล่นได้นะอันเนี้ย
เออเดี๋ยวโดนหัวปักปักปักแหละ
<laughs> แล้วมันก็พันกู
เออ นี่น้องก็ต้องฝึกเท่าไหร่เลยกว่าจะได้ เก่งลูก โอ้ยระวังลูกระวัง อ๋อ
เออกูกลัวเข้าไปอีก <laughs>
ตบมือให้น้องหน่อย
ไม่ รีละ คนนี้ต้องถ่ายเยอะๆ
เป็นกำลังใจ อืม
นี่ครับ
ไป
ครับผม
ไฟหนึ่งรอบ
จบควงกระบองไฟฮะ ได้เวลากินพิซซ่ากับสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วฮะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะครับ ดูที่คุณสุรี คุณสุรีกินจนหยดสุดท้ายครับ หมดเรียบทั้งโต๊ะเลยคุณ
ใส่ร้ายตลอด
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเช็คบิลกลับที่พักนอนกันดีกว่าครับ พี่ครับเช็คบิลครับ ค่าเสียหายมาแล้วครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยสี่สิบห้าบาท อืม แล้วกูก็เวียนหัว เพื่อ <laughs> มีอะไรเล่น ไปครับ กลับห้องพักกันดีกว่าฮะจบภารกิจอาหารค่ำของเราแล้ว
หญิงอะถามถึงไม่โสดเปล่า
อุ้ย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 คุณสุรี คุณสุรีทำอะไรอ่ะ
ดูว่ามันคือลาบ
<laughs> โอเคครับ กลับห้องพักแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ห้องน้ำอ่ะ
ไป Good morning ครับทุกคน สวัสดีเช้าวันกลับบ้าน ครับผม วันนี้ ก็ไม่ได้อยู่เที่ยวต่อนะครับ แล้วก็ไม่มีกิจกรรมอะไรใด ๆ แล้ว กลับบ้านฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเก็บของออกจากที่พักนะครับ ก็ทริปนี้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ต้องรอให้ฝรั่งมาเที่ยวครับ เราเป็นคนไทยเราก็เที่ยวได้ ไทยอุดหนุนไทยครับ มาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวของดีในบ้านเรามีเยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นเกาะช้างที่นี่นะฮะ มาเที่ยวเกาะช้างกันหน่อยครับ ทุกอย่างกำลังฟื้นตัวฟื้นฟูและน้ำทะเลก็ใสมากคนนะฮะ ขอฝากที่นี่ไว้ด้วยครับ เกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ท กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย